กิ่งกาชาดอำเภอเกาะสมุยรับบริจาคเลือดเจ้าหน้าที่เทศบาลนครเกาะสมุย เมื่อวันที่ ห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องประชุมเพชรสมุย เทศบาลนครเกาะสมุย นายณัฐพลรัตนรักษ์ รองนายกเทศบาลนครเกาะสมุย นำสมาชิกสภาเทศบาลนครเกาะสมุย ข้าราชการ และลูกจ้างเทศบาลนครเกาะสมุย เข้าร่วมบริจาคเลือดกับกิ่งกาชาดอำเภอเกาะสมุย ซึ่งในการออกหน่วยรับบริจาคครั้งนี้ นางถนอมศรีรัตนรักษ์ นายกกิ่งกาชาดอำเภอเกาะสมุย พร้อมด้วยสมาชิกกิ่งกาชาดอำเภอเกาะสมุย จึงได้ร่วมกับโรงพยาบาลเกาะสมุย ออกหน่วยรับบริจาคเลือด สำหรับปริมาณการใช้เลือดของโรงพยาบาลเกาะสมุยพบว่ามีความต้องการใช้เพิ่มขึ้น และเนื่องจากปัจจุบัน โรงพยาบาลเกาะสมุยเป็นศูนย์กลางของอ่าวไทย ที่มีพื้นที่รับผิดชอบ คือเกาะสมุย เกาะพะงัน และเกาะเต่า ซึ่งการที่โรงพยาบาลเกาะสมุยเป็นศูนย์กลางด้านสุขภาพของอ่าวไทย ทำให้ผู้ที่เจ็บป่วย และต้องการเข้ารับการรักษา จึงจำเป็นต้องใช้เลือดช่วยชีวิตเป็นจำนวนมาก ส่งผลให้เลือดที่มีอยู่ไม่เพียงพอต่อการใช้ ดังนั้นเพื่อให้เลือดยังคงมีสำรองในคลังของธนาคารเลือดของโรงพยาบาลเกาะสมุย กิ่งกาชาดอำเภอเกาะสมุย จึงได้ร่วมกับโรงพยาบาลเกาะสมุย ออกหน่วยรับบริจาคเลือดเจ้าหน้าที่เทศบาลนครเกาะสมุยในครั้งนี้ สนับสนุนข่าวโดย โรงพยาบาลวัฒนแพทย์สมุย ร้านอาหารมิสสมุย บริษัทเรือเร็วลมพยาจำกัด ร้านอาหารฮักสมุย